ปุ้งเก
เอายัง
ครับ
สวัสดีครับเพื่อน MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ช่วง
ครับ
MultiCamp ขอบ่น มีดบาดกู
กูบอล
กูบอลบาด ก่อนหน้านี้
ครับ
เอานี้ซีเรียสเลยนะจริงจังเลยนะ
จ้า
ก่อนหน้านี้เคยบอกกันไปแล้วนะครับ
ตั้งใจ ตั้งใจฟังเลย
ตั้งใจฟังเลยแน่น ก่อนหน้านี้เคยบอกกันไปแล้วนะครับว่าพวกเรา MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์และแบรนด์ในเครือทั้งหมดนะครับ ใช้สื่อโซเชียล เพื่อการทำการค้า
ครับ
โดยที่ไม่เคยยัดเยียดใคร
อ่า
ไม่เคยแท็ก ไม่เคยอินไว้ใครให้มากดไลค์เพจ
ครับ
นะครับคุณชอบคุณเข้ามาดูคุณไม่ชอบคุณก็ ไม่ต้องมาดู
ไม่ต้องเข้ามาดู
นะครับไม่เคยขอแลกไลค์ใน ไลน์ Shop
ครับ
นะครับ และก็แจ้งความจำนงชัดเจนนะครับแต่ก็ยังมีบางคนที่อาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราสื่อสารไป นะครับแล้วก็ พยายามจะแท็ก
อืมคนมันเยอะไง
สินค้าเขา อ่าสินค้าเขามาหาเรา เราเคยใช้มาตรการจาก หนักไปเบา ออกจากเบาไปหนัก
อืม
นะครับ อ่า ส่ง message ไปแจ้งอ่าเริ่มจากลบแท็กส่ง message ไปแจ้ง
ครับ
นะครับเอ่อ แจ้งให้ Facebook ตรวจสอบ
อืม
บล็อกถึงขั้นเคยโทรไปคุยมาแล้วก็มีแต่ยังไม่หยุดวันนี้ต้องขออนุญาตเข้ามาเคลียร์นะครับว่าขอเถอะ
อืม
นะครับแล้วที่สำคัญนะ ของที่เขาส่งมานะ ยาอกฟูรูฟิตอย่างเงี้ย
เอา
ยาสวยใสไร้สมองอย่างเงี้ย กูตอนนี้รูที่ฟิตอะอยากมีอยู่รูเดียวเนี่ย มันหลวมมากแล้วว่ะตอนเนี้ยมีไหมเอารูเดียวไม่คล่องเลยอะ
ไม่คล่องแล้ว ไม่คล่องเลยอ่ะ
มันหลวมมากแล้วว่ะนะครับก็ให้ดูเลยนะครับ อ่าผมพลิกให้ดูเลยผมพยายามอ่านชื่อนะชื่อ อีลินน่ะคงชื่ออีลินน่ะ
อ่า
อีลินน่ะมันคงคงไม่อ่านว่าเอออินน่ะ
โอ้เยอะจริง อ่า
มันคงอ่านว่าอีลินน่ะ
อ่า
อันนี้อ่านว่าอะไรวะไพจี้เหรอกูโง่ภาษาอังกฤษด้วย
ไม่รู้อะไรสักอย่าง
เพจไพ่ไพจี้อะไรสักอย่างเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ย
อืม
ใครรู้จักไปบอกเขาหน่อยนะอย่าแท็กมาหาผมอีก
ครับ
นะอย่าแท็กมาหาผมอีกแล้วที่สำคัญ ยาอกฟูรูฟิตคุณน่ะผมไม่สนใจ
อืม
แล้ว อยากรู้ว่าไอ้พรีเซนเตอร์ที่คุณเอามาลงในรูปอะไปขอเขามาหรือยังทำไมคุณไม่เอารูปคุณน่ะเอานมคุณเองเนี่ยมาโฆษณาเลย
อืม อืมเอ้า
เอออย่าไปเอานมคนอื่น
ก็ถูกไหมอ่ะ
เออรูฟิตจริงค่ะอะไรเงี้ย
เออไม่จริงค่ะ
อย่างนี้เลยเอาของคุณเองเลยนะครับก็จะมีแค่สองอย่างยาอกฟูรูฟิตกับยาสวยใสไร้สมองนั่นน่ะ
เออ เต็มที่เลย วันนี้แหละ
นะครับ
<laughs> พอเถอะ
อย่าแท็กมาอีกแล้วฝากว่าเพื่อนๆคนไหนรู้จักฝากไปบอกด้วยว่าขอร้องล่ะอย่าแท็กมาอีกและที่สำคัญนะครับผมก็ยังเปิดอีกช่องหนึ่งเผื่อนะ
อืม ครับ
เผื่อผมยังมองโลกในแง่ดีว่าถ้ามันเป็นไวรัส
อืม
เออคุณไม่รู้โอ้ยขอโทษจริงๆหนูไม่รู้พี่มันแท็กไปเองมันอัตโนมัติอะไรเงี้ยก็
เออ เราจะได้มาขอโทษอีกเนี่ย
เออก็มาบอกแล้วกันนะมาบอกเราแล้วกันเราจะเราจะขอโทษออกสื่อให้เลยว่าเออเราเข้าใจผิด
ก็ไม่รู้ <laughs> อืม
นะแต่ถ้าไม่ใช่มันเกิดจากความจงใจยัดเยียดสื่อของคุณเลิกซะ เลิกซะ
อืม
ยาคุณอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าผ่านอย.อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
เออยาอบฟูรุทิสเนี่ย
แต่กูไม่ใช่ลูกค้าแน่
แต่กูไม่ใช่ลูกค้าแน่กูมีรูอยู่รูนึงอ่ะแต่มันมันไม่ฟิตจริงๆนะตอนนี้ยาไม่รู้มันได้ผลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆที่คิดจะทำการตลาดด้วยสื่อโซเชียลนะครับ ถ้าของคุณดีจริงคุณไม่ต้องแท็ก เดี๋ยวคนเข้ามาดูคุณเอง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวลูกค้าคุณที่ซื้อไปแล้วเขาประทับใจ เขาจะกดไลค์เขาจะกดแชร์เขาจะแบ่งปันให้เพื่อนๆเอง
อืม อันนี้ของจริง
อันเนี้ยของจริงคุณรักษาคุณภาพคุณไว้ก็แล้วกัน
อ่า ของจริงไม่ต้องเชิญอะไรหรอก
คุณอ่าคุณรักษาคุณภาพคุณรักษาความเร็วในการส่งคุณรักษาทุกๆสิ่งอย่างให้ไว้แล้วกัน
อืม ครับ
ถามว่า MultiCamp มีบ้างไหมที่ผิดพลาดมีครับ ผิดพลาดด้วยความไม่ตั้งใจส่งของช้าไปบ้างผิดเออ
อืม เวลาไม่ตรงอะไรนะ
เพราะว่าเราอยู่ข้างนอกเราไม่ได้เข้ามาในร้านหรือว่าเราส่งของผิดพลาดบ้างเราขอโทษขอโพยและพร้อมที่จะยอมพร้อมที่จะเอ่อรับแล้วก็แก้ไขนะครับ
อืม
คุณแสดงสปิริตตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องแท็กไม่ต้องยัดเยียดสื่อแล้วคุณจะอยู่ได้ในโซเชียลมีเดีย
อืม
สวัสดีครับ